สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PEACHWINK ติ่ง React ค่ะนะคะชุดเดิมอีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้นะคะเราก็อาจอย่างที่เคยพูดไปใน React ก่อนนั้นนู้นนะคะ ว่าแบบเราจะมาเก็บตกนะคะ ก็คือ วันนี้นะคะเราจะมาเก็บตก React กับ GFRIEND เพลง MAGO นั่นเองก็คือแบบ ตัวเองไม่ค่อยรู้จัก GFRIEND มาก อดีไม่ค่อยรู้จัก GFRIEND มากคือ รู้จักแค่ผ่านๆรู้จักเพลงหนึ่งที่พี่จีซองเต้นยุนจีซองอะนะคะเต้นเออ คิดซื้อคิดซื้อ ฮาเดย น่าจะใช่เพลงเพลงเพลง GFRIEND ปะ น่าจะใช่แหละ เอ็ม วี มันเป็นแบบ ไอ้นั่นหน่อยๆอะ เอ็ม วี อันนั้นอะ น่าจะเป็นอันนี้มั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดเสียงให้ฟังนะ ใช่ปะ ใช่หรอไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ หล่อนอันไหนวะ อันนั้นคนละวงปะวะ อ๋อ นี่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 อันนี้อันนี้เจอละ วงเดียวกันนะมิสกัสจู
สไปร์เปลี่ยนขวดใหม่ ถ้าคิดว่าไม่เหมือนเดิมอะเจอกันหน้าตู้แช่ได้นะ สไปร์ลูกใหม่
โฆษณานะคะ นี่เนี่ยเพลงนี้แหละ Mixgas ทูนะคะ เนี่ยแหละเพลงนี้แหละ นะคะที่เคยฟังเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามไปท่อนฮุกเลย เนี่ยแหละเนี่ยแหละ เนี่ยแหละอันนี้แหละนะคะ ซึ่ง เราก็จะมาดูปัจจุบันนั่นเองนะคะก็คือ เพลง MAGO นะคะตอนนี้มีสมาชิกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ๋อมีหกคนนะคะกับเพลง MAGO นะคะ GFRIEND MAGO เราไปดูกันเลย let's go
My life is waiting for you. My go, my go. It's so high.
อ่าเพลง MAGO จาก GFRIEND นะคะก็คือแบบว่า เอาดีจากที่เคยดูแบบ ก่อนหน้านั้น คือเคยฟังแหละเพลง Niskas two เอ๊ะทำไมกดอัดไม่ได้อ่ะ แป๊บนึงนะมันกดอัดไม่ได้แม่ มันกดอัดไม่ได้อ่ะ โอเค โอเค ถ้างั้นเราไปดูเพลง MAGO จาก GFRIEND ได้เลย Let's go ขอแป้นดังมาก อ่ะ เดินไปไหนเอ่ย อุ้ยเลิศ เออเลิศ อ่ะเดินเข้าไปในผับ ในบรา ชอบชอบจริตความอ่ะ อุ้ย หล่อนคือเข้ามาก็เปลี่ยนชุดแบบ อุ้ยคนนี้สวย คนนี้สวย ชุดเลื่อมมากชอบ ชอบคนเออชอบ อ่ะเรื่องรองเท้าไปกลับไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ ตัดภาพมิสแกสตูไปเลยนะคะตอนเนี้ย คนละ feel กันเลย มิสตูจะดูเป็นแบบ อ่ะพี่ทอง พี่จอกจี้จอก เออสวยว่ะคนเนี้ย หน้า grand มากแบบ grand แบบ ดูเลิศอะ grand แบบ grand ในที่ที่ของฉันหมายถึงแบบเออเลิศเลิศแบบเลิศมากไม่ใช่เลิศตอแหลอะ เฮ้ยชุดนี้สวย กุชชี่หนึ่งมีความกุชชี่มากเลยอะ เลิศว่ะ ว้าว อีดอกเลิศมาก โอ้ยเลิศมาก เธอว่า โอ้ยไม่ดอก เลิศว่า ไป แรงมาก แรงมากแม่ มาโกมาโก แบบเดียวก็จำได้แล้วเพลงนี้ เลิศว่ะ โอ้ยชอบ I love อย่างนี้ I love เลื่อม เลื่อมเนี่ยอีดอกเลื่อมคือ love I love กิตตรงเตอร์มาให้หมด มีความเหมือนใช้ไอ้นั่นอ่ะ โอ้ย I love มาก โอ้ยกิตตรง glitter แต่ดูเยอะก็ลายตามเหมือนกันนะ เนี่ยเห็นปะ คือหน้าหน้าหน้าสาวๆคือเบอร์หมดเลยอ่ามา girl อ่าแบบโอ้ยกลับจากปาร์ตี้อะไรประมาณนี้เออวิ่งกลับแต่ทางไม่น่าวิ่งมากเลยถ้ามาประเทศไทยคือกรี๊ดก่อนอย่างแรกนะคะถ้าเจอใครสักคนนะคะก็กรี๊ดก่อนเลยนะคะสำหรับทางอย่างนั้นนะคะสำหรับประเทศไทย นะคะไอ้ love พ่อแม่เอาดี มันดื้อมากเลยนะเอาดี มันดื้อแบบดื้อ นะคือแบบ ไม่ใช่ดื้อธรรมดาดื้อนะคะแบบดื้อแบบมาแกะดื้อนะคะ ดื้อจริง มาเกลนะ สลัดลุคแบบ ใส่ชุดแบบชุดเดรสกระโปรงอะชุดเดรสกระโปรงแล้วก็แบบ หล่อนคืออันนั้นคือใส่มากแต่ตัดภาพมาเนี่ยคือแบบโอ้ my god เอาดี เอาต่อเตยหนึ่งอีกแล้วเนี่ยจะสวยมาก glitter เยอะมากแบบ หยกละลานตาแบบโอ้ my god อย่างเงี้ย แบบโอ้อย่างเงี้ย เลิศเลิศพูดเลยนะคะอ่าสำหรับช่องทางการติดตามของ GFRIEND นะคะเราจะใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะสุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง PEACHWINK ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเจอกันใหม่ค่ะ React หน้าค่ะบ๊ายบาย แล้วเจอกันเนาะ